หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Aether Gazer ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท ถ้าเพื่อนๆอยากสบายกระเป๋านะครับ ผมแนะนำร้านพี่จอนชาวไร่เลยนะ และนี่คือโปรโมชั่นที่โคตรถูกนะครับ อย่างแพ็คใหญ่ราคา สามพันสามร้อย ลดเหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ลดไปถึง เก้าร้อย บาทเลยนะ และหากเพื่อนๆนะครับ ยิ่งเติมเยอะนะครับ ก็ยิ่งถูกลงไปอีกนะครับ เช่นแพ็คคูณ สิบ นะครับ จะตกแพ็คละ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถืออื่นๆ ร้านพี่จอนชาวไร่ก็มีให้บริการเช่นเดียวกันครับ ติดต่อได้ สาม ช่องทาง เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมอีกเช่นเคยนะครับอาวิละครับ วันนี้ก็มีเกมใหม่เข้ามานะครับ มีชื่อเกมว่า Aether Gazer นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธี รี ไอ ดี นั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆสำหรับเกม Aether Gazer นะครับ ผมนะครับได้ค้นพบวิธีนะครับในการ รี ไอ ดี โดยใช้อีเมลเดิมนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเลย วิธีง่ายๆนะครับ เรามาทำตามขั้นตอนนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นในช่วงแรกนะครับ คุณผู้ชมเข้ามาที่ตรงหน้าเกมตรงนี้ใช่ป่ะ ให้เราเลือกไปที่ User นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ไปที่ Switch Account นะครับ เลือก Confirm ไปเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ กดตรงด้านล่างครับ อีกหนึ่งครั้ง ในกรณีแรกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้หลายอีเมลนะครับ ตรงด้านขวาเนี้ยกดกากบาททิ้งก่อนก็ได้นะ อันนี้ผมจะกดกากบาททิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมาด้านซ้ายครับ ให้กดคำว่าอีเมล ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆใส่อีเมลลงไปนะครับ ขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอีเมลนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาพิมพ์ตรงนี้ต่อท้ายนะ เนี่ยใกล้ๆกับคำว่า at นะครับอ่ะสมมุติว่า ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ที่สองนะครับ ผมก็จะพิมพ์บวกสองลงไปอ่ะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมครับกด send ไปเลย ทีนี้มันก็จะมีโค้ดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็นำโค้ดมาใส่นะครับอ่ะทีนี้เราก็ใส่โค้ดได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว continue เลย อันนี้ก็กด got it ไปนะครับ อันนี้ก็ติ๊กถูกไปเลยนะครับ แล้วก็กด escape นะครับ อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนนี้ก็ตั้งชื่อได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่าเมื่อเราทำการตั้งชื่อเสร็จแล้วครับ เราก็เข้าเล่นได้เลยครับสำหรับการใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ไม่สามารถตั้งซ้ำได้นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน อ่านี่ก่อนหน้านั้นผมใช้ blackcat ไม่ได้นะครับอ่ะเราก็ใส่เลขหนึ่งเลขสองไปตามระเบียบนะครับ เท่านี้นะครับ ขั้นตอนการรีดีนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็รีจนกว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า